แบบขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่จบงานค่ะทุกท่านนะคะ เพราะว่าทางสยามทาคาชิมายะมีของรางวัลติดไม้ติดมือนะคะ มามอบให้กับผู้โชคดีที่มาร่วมงาน Exclusive Party in Full Bloom ของเราในวันนี้ ทั้งหมดเนี่ยเก้ารางวัลด้วยกันนะคะ ของรางวัลค่ะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากแบรนด์ Clé de Peau Beauté ฮิโรโจกุชชี่เดคอเต้โฮเซ่ชิเชโดโจมาโลนลอนดอนเดอะคูนะคะ และล็อกซิทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ รางวัลแรกนะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณพาตินีถนอมสิงห์ค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานบริหารสินค้าบริษัทสยามทาคาชิมายะ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ขึ้นจับรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สี่รางวัลแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะจับรางวัลกัน แต่ขอเรียนแจ้งนะคะว่าทุกท่านจะต้องอยู่ภายในบริเวณงานนะคะ ถ้าเกิดว่า Apple อ่านชื่อท่านไหนนะคะ ออกมารับรางวัลและถ่ายภาพด้านหน้างานได้เลยค่ะ รางวัลแรกนะคะจะเป็น Cocktail Preset Oil in Serum นะคะ จากแบรนด์ L'Occitane หนึ่งรางวัลค่ะ ผู้โชคดีนะคะ ได้แก่คุณ ธรณีธนปัจชัยค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะคะ รับมอบรางวัลนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณของรางวัลนะคะ Cocktail Preset Oil in Serum นะคะ จากทาง L'Occitane ด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ บันทึกเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรางวัลที่สองจาก The Blue Richard Calendar Holiday นะคะหนึ่งรางวัลค่ะ และผู้โชคดี ได้แก่คุณ สุพัฒน์เจตนาเสนค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย คุณสุพัฒน์อยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รับรางวัลได้เลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ Exclusive นะคะ ของรางวัลก็จะต้อง Exclusive ตามไปด้วยค่ะ แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัลที่สามนะคะจากโจมาโลนเฟิร์นแอนด์อาร์เทมิเซียโคโลนนะคะหนึ่งรางวัลค่ะ
อยากเห็นเสื้อตัวไหน
และผู้โชคดีได้แก่คุณธนเดชจิระประกอบชัยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รับรางวัลได้เลยค่ะ สามรางวัลแล้วนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านนะคะพกดวงมาด้วย มาพร้อมกับความ Exclusive นะคะในงานของเรา ยังมีรางวัลอีกนะคะตอนนี้ ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโออีกนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นรางวัลที่ สี่ แล้วนะคะหนึ่งรางวัลกับ Major Edition แอล เอช จี Muscle Defense จากชิเซโดนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่คุณ อภิษยา แสงประยูรพรค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ รับรางวัลได้เลยค่ะ
น้องแบงค์เข้ามา
ได้ของรางวัลไปแล้วนะคะจากแบรนด์ชิเซโดค่ะ
ขวางทางคนเข้าออก อันนี้คืออะไรครับ
หมายถึง พี่กันพี่กันพี่กัน
อ๋อที่พาให้มา
ต้องนั่งเดิน
นั่งเลย
อ่า
พี่พี่กัน
ขอเขาไอ้นี่ครับขอเล่าบวย
พี่กันขอคลิปวันเกิดให้พี่แอน
Happy Birthday ครับพี่แอนครับมีความสุขมากนะครับพี่แอนขอให้พี่แอนเอ่อกินหมูกระทะน้อยลงนะครับแล้วก็ ขอให้หุ่นดีๆนะจะได้แบบเต้นพริ้วๆกับผมไปเรื่อยๆนะครับผม
เป็นยัว เป็นยูโม
การขอให้แหม่มชวนชมอ่ะ
แหม่มชวนชมครับ Happy Birthday นะครับแหม่มชวนชมครับมีความสุขมากนะครับคิดถึงนะครับว่างๆก็มาหาผมบ้างนะครับ
แสงไม่ได้
หายไม่ได้
โอ้โหไม่ต้องรวยไม่ได้ ไม่เป็นไรหนูมีแอปร้อยแอป
การอยากเห็นเสื้อ
ตบมือหน่อยค่ะ
อยากเห็นเสื้อตัวข้างใน <laughs> ลายลายเหมือนจะสวย
เจออีกเมื่อไหร่ เจออีกเมื่อไหร่
แล้วครับขอบคุณครับ เดอะสตาร์ห้าโหวตเหรอผมไม่ได้เข้ารอบโหวตนะ โหวตให้ใคร โหวตยังไงได้เหรอ
พี่อาลีเดี๋ยวมา
ฮะ
เดี๋ยวมา
อะไรนะ จะสิบแปดแล้ว สิบแปดคือทำอะไรอ่ะ อ๋อ ตื่นเต้นทั้งคอนเสิร์ตทั้งประกาศ
กูยังลืม
เขามีแบบส่งสัญญาณมามั่งไหมว่าเราแบบได้หรือเปล่าเรา
จริงปะ
เรา
ถามจริง ได้ปะ ได้
ไม่รู้ไม่รู้
ได
ความ
เรารู้
้
ลับ
วันนั้นเลย
ใช่
ได้
เราว่าต้องได้แน่
ระดับนี้แล้ว
อย่าคาดหวังเยอะเลย
ไม่คาดหวังทุกงานอะ
เขาเก่งทุกคน
ๆแต่กันก็เก่ง
คาดหวังทุกงานอะ นั่งไหมคะ
นั่ง
ไปยังเข้าไปไหน เข้าไปทำอะไร ซื้อของ
เขาน่าจะกะว่า
นะ
เหล็กไหลแดงกำมะหยี่
คืออะไรนะ
เหล็กไหลแดง
เหล็กไหล ก็คือแบบไม่เข้า
อะไรวะไม่
ยิงไม่เข้าแทงไม่เข้า
อยากลองวะ
ลองให้หน่อยดิเดี๋ยวพี่ คนละคนหลงเหรอ
โหแค่นี้ก็หลงอะไร
โอ้โหควันออกเลย
แค่นี้ก็
คนรักคนหลง
หลงทางแล้ว
เอาคืนไม่ได้ไหมเยอะเลย
โอ้
ปวดหัวจะแย่แล้วนะช่วงนี้
หัวหน้าเห็นใจ
แรงมาก
ขออยู่เงียบๆ ฮะ
ทำให้ดัง
ทำให้ดังอ่าโอเคโอเค
พี่เขาบอก
มายัง
ยัง
ยัง ยัง
ลองนอกดีกว่าร้อนป่ะ
เดี๋ยว
อะไรนะ
แอร์มันไม่เข้าหรอ
จะกลับไปดูซองโตเปียต่อ
เอออย่าลืมไปดูซองโทเปียนะ
จ้ะ
อย่าลืมไปดูซองโทเปียนะครับ
จ้ะ
พี่การแล้วแล้วเธอจะเข้าไปก็ร้อนเหมือนเดิม
ไม่เย็นว่ะ
ออกไปหาเย็นหาที่เย็น
เย็นว่ะ
เออตรงนู้นร้อนจริง เนี่ยข้างกำแพงเนี่ย
นาวินีชัดเชื้อค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ช้อปปิ้งเหรอ
ผู้โชคดีของเรานะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่
ได้น้ำหอมไปแล้ววันนี้
ไปไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ
บ๊ายบาย นะคะตัวนี้หอมมากๆเป็นกลิ่นที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ ได้ไหมครับ
คุณหล่อมากเลยครับ
ขอบคุณครับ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 
สิบแปดเจอกันนะคะน้องกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิบแปดเจอกันนะคะ
การ
พี่กันพี่กัน
ครับ
กินไม่หมดแช่ตู้เย็นนะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไป
มากะลอง
ต่อแรงไปต่องาน ไม่อยากไปตามคนอื่น มันเนี่ย ไม่อยากไปดูคนอื่น
ไป
ไม่เห็นกันบ้างอ่ะ
ดีใจที่ได้เจอ
อยู่ข้างหลังอ๋อขอบคุณครับ เป็นไงนะ เฮ้ย เจอกันเจอกัน ครับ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  ครับ บาย จ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
รักนะคะเจอกันค่ะ
ครับ
โอ้ยตะวันยังไม่ตกดิน
บาย